สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงในรอบวันนี้ไปด้วยกันแล้วนะคะ กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ อยู่ด้วยกันกับออนพัทธิราค่ะ ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์จะผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่า โอ้โห ความหวานเนี่ยก็ยังคงฟุ้งกระจายอบอวลไปด้วยความรักของเหล่าคนบันเทิงค่ะ โดยเฉพาะคู่รักต่างวัยนะคะ แม่แอฟแล้วก็นนกุลค่ะ แม่แอฟเนี่ยเขาจะมาเล่านะคะ โมเมนต์สวีทหวานๆในวันวาเลนไทน์ให้เราได้อิจฉาเอ้ยเอาใหม่ให้เราได้ฟังกันค่ะ
ทำเอาคนจริง เพราะแคปไว้หมดแล้ว เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะขอเอาใจคนรักสตรอเบอรี่กันหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่สยามพารากอนนะคะ ตอนนี้เขามีงานสุดยิ่งใหญ่กับเทศกาลสตรอเบอรี่ว้าว ชอบมากเหมือนกันไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในงานมีอะไรกันบ้าง
สายสตรอเบอรี่ชาวไทยฟินหนักสมการรอคอย เมื่อเมืองนนซานสาธารณรัฐเกาหลีใต้จับมือกรุงเทพมหานคร และศูนย์การค้าสยามพารากอนจัดงาน สองพันยี่สิบสี่ นนซาน Strawberry Festival in Bangkok งานเทศกาลสตรอเบอรี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ ที่จัดมายาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี มาไว้ในประเทศไทย ณ พาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะโดยภายในงานนะคะได้รวบรวมเตากิหรือสตรอเบอรี่ราชินีผลไม้ของประเทศเกาหลีใต้ หนึ่งในผลไม้ยอดนิยมของคนทั่วโลก ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหวานกรอบนอกนุ่มใน โดยเฉพาะไฮไลท์เด็ดกับสตรอเบอรี่สายพันธุ์ Kingsberry ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อย หอมหวานแล้วก็ลูกใหญ่ที่สุดในโลกค่ะนอกจากนี้นะคะภายในงานทุกคนยังได้สัมผัสประสบการณ์ขนมหวานหลากหลายชนิด อาทิคาเฟ่ขนมหวานจากสตรอเบอรี่การห่อเซตของขวัญสตรอเบอรี่ การทำน้ำสตรอเบอรี่ ทำสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต และ tattoo สตรอเบอรี่ อีกทั้งยังได้สัมผัสวัฒนธรรมของเกาหลี อาทิสวมชุดฮันบก สาธิตกีฬาเทควันโด และพบกับประสบการณ์ทำผมสไตล์เกาหลีอีกด้วยค่ะโดยในพิธีเปิดงานเมื่อวานนี้นะคะ ยังมีคอนเสิร์ตจากศิลปินทั้งไทยและเกาหลี อาทิเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใสแดนกิมจิวงวีนา และบอยแบนด์มากความสามารถวง Great Guys และเหล่าดีเจชื่อดังที่บินตรงมาสร้างความสนุกจากเกาหลีใต้ค่ะ พร้อมศิลปิน T-Pop สุดฮอตวง Pixie Proxy แล้วก็ Plan B เอาเป็นว่าใครที่อยากลองลิ้มชิมรสกับสตรอเบอรี่หวานฉ่ำแสนอร่อย พร้อมสัมผัสกลิ่นอายเกาหลีแบบไม่ต้องบินไปไกล ห้ามพลาดงานเทศกาลสตรอเบอรี่นานาชาติ สองพันยี่สิบสี่ นอนซาน Strawberry Festival in Bangkok จัดยาวตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
อยากกินมากเลยค่ะ ยังไปกันทันนะคะสำหรับคนรักสตรอเบอรี่จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่สยามพารากอนค่ะ ส่วนตอนนี้พักกันแป๊บเดียวนะคะ ยังมีเรื่องดราม่าแต่ฝั่งนี้เนี่ยคราวนี้ข้ามไปที่ต่างประเทศกับซิงเกิลใหม่ของตัวแม่ บิยอนเซ่ค่ะ กล้าปะล่ะ
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
แม่ครัวภาคใต้ว่าไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
กำกำมากะห้าสนีต้อง
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ภาพยนตร์นะคะที่แฟนเพลงของราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับรอคอยกันกับโปรเจกต์ของไมเคิลค่ะ ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวนะคะของราชาเพลงป๊อปอย่างไมเคิลแจ็กสันให้ทุกคนได้รับรู้กันค่ะ ตอนนี้ปล่อยตัวอย่างภาพแรกมาแล้วบอกเลยว่าคุณผู้ชมขนลุกเลยอะเพราะว่าเหมือนมาก
เมลจากแฟนเพลงถล่มทลายขนาดนี้ค่ะ
หมดเวลาของออนในคืนนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ในเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง เก้า กด สามสิบ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ